านด่วน
หนึ่งสองคุณแอคค่ะหนึ่งสอง
พงออสหายไหว
ให้ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปไปก่อนเลยเอาจะดู
เร็วๆพง ให้น้องอวยพรโดพงไอออสอย่าบังกระพง
ไม่ใช่ป่าวะ
มันเป็นน้อง
ใช่ถูกแล้วถูกแล้ว
หันด้านข้างเดี๋ยวด
ดำอยู่แล้ว
สุขภาพแข็งแรงนะครับ
เช่นกันนะขอให้
ทุกอย่างไหล
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพี่พงษ์อย่าเพิ่งขอ
เออ
มีความสุขมากๆ
ขอให้ปังๆ มีงานอีเวนต์เยอะๆรวยๆเรียนจบเร็วๆพวกเราจะได้สบายสักที
อืม
ำมันถ่ายรูปเร็ว
ไม่สบายหรอก
ไอออสอีกคนเดียวจบแล้วเนี่ย
นี่ค่ะเปลี่ยนแอคหนึ่ง
เดี๋ยวเราไปต่อข้างล่างเดี๋ยวลิฟต์ปิดทำไงอะ
ยังไม่ถึง10 นาที
พี่ออสอ่านข้างนะลูกนะให้พี่โดมอวยพรโอเคพี่ออสทำหน้าดี
อะไรบ้าง
ปีสงกรานต์ครับ
ๆเฮ้ยขนของให้หน่อยสะพายกระเป๋า ทุกคนเลยกล่องเกิ่งกล่องนั่นเอาลงหมดพงข้าวของเก็บลงไปก่อนเดี๋ยวค่อยไปเคลียร์กันที่ลานจอดรถ เดี๋ยวรวมๆกันก่อนใส่ถุงใส่อะไรลงไปให้หมดเลยยัดเข้าลงไปก่อน
แล้วรถบอลจอดไหนอะ
ชั้น7ซุปเปอร์มาร์เก็ต
แล้วเราต้องไปตามชั้น7เหรอ
ก็ใช่ไปส่งอ้วนกลับแล้วเราก็กลับ
ให้ปัง
พี่ออสเชิญค่ะ
ก่อนเลยป่ะข้างล่างไม่สวย
หนึ่งสอง
ลิฟต์ปิดมากกว่า
หนึ่งสอง
สองคนเหลือพี่กัน
ไป
ไม่ได้เด็กพวกนี้
ต้องเก็บกวาดให้เขา
เออเออเออ
เขามายืนส่อง
เอาออสออสเอาอันดามาเช็ดหน่อยเลยกระดาษตาลช่วยเช็ดพื้นตามพื้นก่อนเร็วๆกระดาษตรงนั้นกระดาษเช็ดชู่ในกระเป๋าพี่มี กระดาษเช็ดชู่ในกระเป๋าพี่มีเช็ดเลยพี่พงษ์กระดาษเช็ดชู่มาตรงนี้หน่อย
ก็มีแต่
อ่ะปะแป้งเร็ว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 
เยอะนะครับสุขภาพแข็งแรงกันนะครับ
เอาเขาถ่ายด้วย
รีบ
หนึ่งสองอีกทีค่ะหนึ่งสอง
เดี๋ยวออสตามเร็วเร็วเร็วมา
ได้ทัน
พี่ดมถือดิ ป้าลงไปเรียบร้อยแล้ว
ไปแล้วเราลงบันไดก็ได้ไงขอบคุณครับ happy happy
แป้งแป้ง
งานเยอะๆเพียงเลิศๆ
เร็ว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 พี่โน้ตปะแป้งเร็วเร็วถ่ายรูป อย่าช้า
หนึ่งสอง
เราพี่มาถ่ายให้ไหม
เร็วเร็วไอ้พงไป
มาเอาใครใคร
ขอแล้วตอนนี้กัน
อ่ะ
เออเดี๋ยวพี่ถ่ายให้
พี่เอาจริงนะหนูทำไม่เป็น
นี้
ใครถ่ายวิดีโอให้ใครถ่าย
ที่สงกรานต์นะครับ
ถ่ายวิดีโอให้ก่อน
อย่างงอนกันอย่าทะเลาะกัน
วางไว้นี่วางก่อนอันนี้วางก่อน
หนึ่งสอง เดี๋ยวได้ค่ะหนึ่งสอง
เด็กๆมา
โอเค
ไม่เป็นไรไม่ไม่
ไปเร็วไป
ปอไปปอไปเลยปอไป เอาถือขันให้เขาขอโทษขอโทษ
ต่อเนื่อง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 
เร็วเร็วเร็วปอ
ไม่ใช่เอาน้ำจากนี้
ปอเอาน้ำจากนี่
เอาน้ำจากนี้อันนี้
นิดเดียวนิดเดียว
เร็วเร็วเร็วปอ
นิดเดียวนิดเดียว
เร็วเร็วเร็ว
ขอบคุณครับ น้องปอ
แป้งแป้งพี่ปอแป้งพี่ปอเลยเร็วลูก
นิกกี้มาพี่ถ่าย
น้องปอ
เอาเป็นน้อง
คนสุดท้ายแล้ว
อ้าวแล้ว
เอา
เอาเร็วถ่ายรูปเลยปอปอถ่ายรูปเร็วเร็วปอถ่ายรูป
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป เมื่อกี้มาดิ
เดี๋ยวรีบหมด
หนึ่งสอง
ไอ้นิกกี้พง
ไปได้ค่ะ
คนสุดท้ายแล้ว
ไปได้หนึ่งสอง
มาเร็ว
เร็ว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 
ไป
พี่ออ่ะพี่ออ่ะ
เร็วเร็ว ไอ้นิกกี้เป็นคนสุดท้ายแล้วเร็ว
เขาถ่ายแล้วมาดิ
เอาแล้วพี่ออไปไหนอ่ะ
พี่ออไปไหนลงไปแล้ว
พี่ออไปไหนอ่ะ
เราแก่กว่าเจอ7 เดือนอ่ะจะทำยังไงอ่ะ
เร็ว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 
แก่กว่าใช่ไหมเอาเธอทำอย่างนี้
เร็วเร็ว โอ้ย
ความ happy สงกรานต์ขอให้มีความสุขมากๆนะ เย็นเย็นชุ่มฉ่
ไปละวิ่ง
เอาแปะหน้า
หมดแล้วนะไป
ำ
แปะหน้าน้อง
วิ่ง
แปะเลย
ไปลงวัดเอากระดาษเช็ด
ตรงไหนก็ได้
เอาแปะเร็วเมื่อกี้ไม่ได้แปะใช่ไหมจัดเลยจัดไป
มา
ยังไม่ได้
ต้มก็ได้
ไปถ่ายรูปถ่ายรูป
นี่เหลือคนนึงเหลือคนนึงเอาเลย
ใครอะ คนไหน
เฮ้ยไม่ใช่โฟกัสไม่ใช่โอ๊ยผิดท่าแล้ว
คนไหนหลายคนคนไหน
มีความไม่ได้แปะ
เร็ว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 
อ่ะมาคนสุดท้ายมา
ไปเร็ว
หายแล้ว
เร็ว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 
ส่งกล้องให้มิกกี้
หายแล้ว
อ้าวนั่นไงออไม่ใช่เหรอ
เอานี่ไง
หายแล้ว
เร็วเร็ว
ได้อยู่ได้อยู่
เอาเร็วเร็ว
ไม่ต้องโวยวายไม่ต้องโวยวายเป็นพี่เหรออ่ะถือมือ
กระเป๋าพี่นะเงินทั้งนั้นนนท์
ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ
ไม่ได้
เออทำไมเรามีความสลับกัน
ไม่ได้เอาเร็วถ่ายรูปถ่ายแป้งถ่ายแป้ง
อ่ะโปะแป้งเลย
ออกมายัง
เหลือออะไปปัดตรงนู้นได้ไหม
ขอบคุณครับมาถ่ายรูป
ไปไปเร็ว
เช็ดให้หน่อยเช็ดให้หน่อย
หนึ่งสอง
พี่ออฟ
อีกทีค่ะหนึ่งสอง
เช็ดให้หน่อย
กระเป๋าปอกระเป๋าปอค่ะ
เช็ดให้หน่อย
เก็บเก็บ
อันนี้พอดไว้อยู่ใช่ไหม